All of them.
ต้อง using that.
สู้สู้พร้อมนะ เดี๋ยวแม่ช่วย โอเค Not being scared โอเค โอเค good job <laughs> อุ้ยน่ากินมาก One two three สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีภารกิจได้รับคำท้าเป็นกล่อง Miracle Box จากแบรนด์โลตัสชาดา
Kind of like Masterchef.
ใช่นะคะ มันเหมือนรายการของ Masterchef ที่
จินเคยไปโลตัส
ในกล่องนี้ไม่มีใครรู้เลยเขาให้อะไรเรามา แต่ภารกิจวันนี้เราจะเอาของในกล่องนี้มาทำเมนูอาหารให้พี่เหว่งกิน เปิดกันเลยดีกว่าปึ๊บให้น้องใส่เอฟเฟกต์มันส่องแสงมาเลย <laughs> Special effect come one two three ว้าวนี่เราหันให้ดูกันชัดๆเลยนะคะว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ฝากล่องเขาเขียนไว้ด้วยนะคะว่าสินค้าแบรนด์โลตัสคุณภาพความสุขโฉมใหม่
ถ้าคุณภาพใส่ใจทุกการผลิต
นี่คือวัตถุดิบที่จะช่วยสร้าง moment มหัศจรรย์กับคนที่คุณรักแกะมาดูกันดีกว่า
Broccoli, carrot. Mommy, I want to be the girl that passed the stuff.
โอเค
This is baby corn.
Oh.
อ่ะเนี่ย
Baby corn.
แซลมอน
Tree. Carrot. Eggs. Rice.
จะทำอย่างไร
เกล็ดขนมปังหรือเปล่า
รู้แล้วทำอะไร
ข้าวผัด
No,
อร่อย
it's easy. เมนูที่เราจะทำนะคะ แซลมอนชุบเกล็ดขนมปังทอดผัดซอสเปรี้ยวหวาน เราจะแบ่งเป็น station station ผัก station ชุบแป้งทอด station หุงข้าว Started now.
ค่ะแผนกล้างผัก นี่คืออะไร
ฟองน้ำฟองน้ำ
ฮะ เปลือง
โอเค โอเค
โอเคปิดน้ำก่อนเปลืองน้ำ
เขาอยู่ในสระน้ำ
อืม อุ้ยโยนโยนมาเลยครับ
โห ดูบรอกโคลีเขาดิแน่นๆ สดใหม่มากนะคะ เราบอกแค่สองอย่าง
เออ
โอ้ทำเองเหรอ
อืม
Can I see my face right now?
เดี๋ยวเราจะหุงข้าวด้วยข้าวหอมมะลิแบรนด์โลตัส
ข้าวหอมมะลิแท้
100%
นุ่มหนึบหอม
เมล็ดข้าวยาวเรียงตัวสวยนะคะซาวข้าวก่อนนะคะ โอเค โอ้เอามือปิดด้วยนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ตาพี่จินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่จินตอกไข่ ไข่เนี่ยก็มาจากแบรนด์โลตัสนะคะ มาจากแม่ไก่อารมณ์ดี ไข่ก็เลยสดอร่อยไม่คาว เขาอารมณ์ดีเพราะว่าเขาได้รับการเลี้ยงดูอย่างอิสรภาพ ปลอดภัยจากยาปฏิชีวนะด้วย
ว้าว Egg.
ไข่จะสดหรือไม่สดเนี่ยจะเห็นว่าไข่แดงมันไม่แตกตรงไข่ขาวมันจะแยกชั้นมาก
มันเป็นแบบ
โอเคเกล็ดขนมปังนะคะ เนื้อปลาเราใช้เนื้อปลาแซลมอนแอตแลนติกของแบรนด์โลตัสเช่นกัน มีโปรตีนสูงและโอเมก้า 3 ด้วย You like salmon?
พี่เหว่งรู้เปล่าว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ปลาแซลมอน
อย่าดูอย่าดู
ห้ามดูห้ามดู
ปีตา
พี่ยังไม่อยากรู้
ถ้าพ่อจะล้างมือพ่อเข้าห้องน้ำ
ได้ได้พ่อจะไม่รู้พ่อจะเดี๋ยวพ่อจะไม่รู้
ปรุงรสด้วยเกลือเหรอคะ แล้วก็คลุกคลุกคลุก And then you coat with the bread crumb.
จะต้องอร่อยแน่เลยใช่ไหมคะเชฟ
Yeah.
ใช้ มัน
How much?
เยอะหน่อย จริงว่ามันจะกระเด็นไหม
I don't know. <laughs>
โอ้ยตื่นเต้นระวังช้าๆค่อยๆหย่อนนะคะ
That's okay. Keep doing it.
เข้าไป
Keep doing it. You did well. เสร็จแล้วเนี่ย
สะเด็ดน้ำมันไว้
เสด็จน้ำมันหน่อยเรียกพี่เหว่งมาไปปลุกพี่เหว่ง
หลับอยู่เหรอ
ก็น่าจะพักอุ้ยถึงทำงานหนักมากที่ผ่านมาเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีหน่อยนะคะ
ทำอะไรคะ
เล่น
เล่น ทำไมมาเล่นน่ะ เราทำเสร็จหรือยัง
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู
งั้นเอาไปช่วย้ แม่ก่อนเลย
ผัดซอสกันนะคะ เราใช้ซอสปรุงสำเร็จแบรนด์โลตัสทำง่ายสะดวกมาก แค่ฉีกแล้วก็ปรุงเลย
Not sure.
All of them ต้องด้านนี้สินะ
สู้สู้สู้
อยู่จานแตก
มัน พร้อมนะ เดี๋ยวแม่ช่วย โอเค Not being scared โอเค one two three Wow. Okay, good job. ข้าวก็สุกแล้วนะคะ แม่ข้าวเรียงสวยละมุนมาก มีระเบียบกว่าบ้านเราอีก
พ่อ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะลูก ว้าว
เมนูแค่นี้ ไม่ใช่
ว้าว
มามี กดอัดได้ยัง
ตัดหัวพ่อทำไมอ่ะ
เมนูนี้น่ากินมากเลยอะลูก เรนนี่เสร็จแล้ว เรนนี่เสร็จแล้ว
อ่ะ
อุ้ยน่ากินมาก
จอเดิน
โ
ผัดเปรี้ยวหวานกับแซลมอนชุบแป้งทอด
โอ้โห
อืมอันนี้ทำอะไร
หนูทำอะไรคะ หนูทำอะไร
หั่นผัก
แล้วก็อะไรอีก
หุงข้าว
สัมภาษณ์เนี่ยนี่เป็นไมค์แล้วหนูทำอะไรคะ
ชุบแป้งทอด
หนูไม่กลัวน้ำมันกระเด็นแล้วเหรอคะ
มันไม่กลัวแล้วค่ะ
มันไม่กลัวแล้วเหรอคะ
มากินค่ะเดี๋ยวมัน
หนูหั่นปลาด้วยนะ
หั่นปลาด้วย
หนูหั่นปลาด้วยเหรอ ยังไม่ทันชิมก็รู้เลยว่าต้องอร่อย เพราะว่าช่วยกันทำ
ไงบ้างคะ
อืม อร่อย กรอบนอก เนื้อแซลมอน ดี รสชาติเปรี้ยวหวานกำลังดีไม่เผ็ด อร่อย เดี๋ยวเขาบอกแครอทก่อน
มันอร่อยจริงป่ะเนี่ย
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อย
มันยังกรอบอยู่ป่ะคะ
มันก็ยังกรอบแต่ไม่ได้กรอบแบบเกี๊ยวอ่ะ
อร่อยมาก รสชาติซอสมันกำลังดีจริงๆอ่ะ
หนูจะช่วยหน่อย อันนี้คือซอสสำเร็จเหรอ
ใช่ ซอสปรุงรสสำเร็จของโลตัสค่ะ
ปกติอะเปรี้ยวหวานเนี่ยบ้านเราไม่ค่อยทำหรอก ถ้าตุ๊กทำครั้งแรกอ่ะมันไม่น่าจะได้รสชาติได้ขนาดนี้
นี่ปลาก็อร่อยค่ะ
เรามากินด้วยกันดีกว่า
อ่ะไปคดข้าวดีกว่า
เป็นไง
Yummy!
acting โคตรเยอะเลย
Good.
เป็น snack
ให้เด็กๆกินด้วย
Thank you so much.
อุ้ย
This is so good. Thank you.
อืมไปละ
การที่ได้กินอาหารที่บ้านที่ทุกคนร่วมมือกันทำแบบนี้นะครับ รสชาติดีแบบนี้ ผมต้องกล่าวขอบคุณตุ๊กแล้วก็ลูกๆดี
เดี๋ยวนะ
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงนะครับ
ส่วนตุ๊กนะคะก็ต้องขอบคุณวัตถุดิบที่มีคุณภาพจากสินค้าแบรนด์โลตัส
ขอบคุณปลาแซลมอน Thank you for myself. Thank you for everyone. Thank you. กดใจอย่างนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกลับและนี่บอกกลับไป